อ้าว อะไรเนี่ยตับใส
มาแล้วนั่นน่ะอยากมาแล้วนั่นน่ะ
เปิดทางให้ อ้าวท่านไม่ลงอ่ะ
ลงทีหลังนั่นแหละ
จะได้ไม่ต้องยืนรอ
ในรถ
เพราะนั้นรู้ว่าออกมาก็ยืนเฉยๆไปนั่งรอ
ถ้าขืนไปก่อน หมดแรงยังครับ หมดแรงยัง
จะหมดแรงแล้ว
เดินมาก
โอ้ยขึ้นเนินนะใจอะไรมันเมื่อยต้องขึ้นเนินไอ้โห ขึ้นเนินอะไรไวพัง
เอ้าเยอะไวพลังมีเนิน
รอบสวน
มีดิ
กลับขึ้นมาไง
วังไผ่
โอ้ขึ้นเนินโอ้โหเมื่อยเลยโอ้โหหอบแหกเลย
ที่แรก
มีอะไรเสนอสินค้าเสนอสินค้า
ก็มีอย่างเดิม อย่างเดิมเดิมครับ
มีอะไรกำลังออกดอกออกผลบ้างคะ
หวานตอนนี้
อะไรคะ
หวานกำลังออกลูก
อ๋อผักหวานออกลูกด้วย
ออกยอด
ต้อง
การไหม
ต้องการลูก
ลูก
เอาไปทำไมลูกหวาน
อร่อยนะพระท่าน
เหลืองเหลือง
เอาไว้ปลูก
เอาไว้เพาะปลูก
เหลืองเหลืองกันเหรอ
ลูกเหลืองลูกขาวลูกหวานลูกขาวไม่ใช่เหรอ
เพิ่งออกได้เข้าไป
ลูกขาวนั่นผักหวานบ้าน
หวานบ้าน
ผักหวานป่า
หวานป่าลูกเหลืองเหลือง
หวานป่าเหรอ
หวานป่า
แก่ลูก
กำลังยอด
เป็นพวงขนาดนี้
ออกสีเหลืองๆป่ะสุกแล้ว
มีจับพวงจับพวงถึงสองพวงบ่ล่ะ
กินได้ไหมลูกผักหวาน
ถ้าสุกกินไม่ได้ครับ ถ้าสุกกินไม่ได้
มันอร่อยท่าน
ยาง
ไม่เคยกินเลย
มันหวานอยู่ฮะแต่มันกัดปาก
โอ้มันมียางดิ
แต่ตอนสุกๆก็หวานอร่อย แต่ถ้าไม่รู้จักกิน
ถ้าลิงก็ชอบครับ
โอ้ เราก็ตระกูลเดียวกัน
เดี๋ยวไปเอาสมุนพรามมา
ยังไงนั่นกระป่าผักหวานนี่เหรอนั่นน่ะ
เนี่ยผักหวาน
ต้นสูงอ่ะต้นสูงใหญ่นะ
ออกลูกสองต้นแล้วปีนี้
ต้นเล็กๆก็ออก
ไอ้ท่านน่ะ ไอ้ประคำดีควายอ่ะมันชอบอยู่กับผักหวานป่าท่าน
ขึ้นนะขึ้นดีไหม
โอ้ยผักหวานป่าอยู่กกมันงามกว่าเขากว่าต้นอื่นหมดเลย
ปีเดียวแค่เข่า
โอ้ย
เหรอโอ้เดี๋ยวได้ผลเดี๋ยวได้ลูก
แต่ต้นอื่นก็ไม่งามท่าน
งามเหรอ
ประคำดีควาย
ครับ
ดีกว่าเอาเม็ดมาจาก
เพราะว่า
เชียงรายนี่
กิ่งล่างเขาไม่มีท่าน เขามีแต่
ตอนนี้
สูง
ตามไม่ผลจะหวงยายเขียวชอบแจกให้ แกก็เลยบอกเอาไว้ก่อน
ก็เห็นประคำมันงามดีก็เลยจะเอาผักหวานปลูกใส่กกมัน โอ้สวย
เดี๋ยวทำลืมๆไปครับ ไปดูอะไรบ้าง ใกล้ๆ
ก็นี่ก็โชว์อยู่ในเกาะนี้ครับใครมาก็ ขายได้เกาะนี้ครับ
ขายเลยมาเร็ว
ขายแล้วตกลงทีหลังไม่มีค่าเลยขายของมีค่าไปหมดแล้ว
โอ้ทุกแขกทุกชุดเลยก็ พาไปตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันสวยกว่าเขา
ไปปลูกให้เขา
เรียกว่าโฆษณาก่อน
โอ้งามกว่าของเราอีก เราดีทางโน้นแต่เอามาให้เราปลูกมันไม่
โอ้ ไม่ต้องนะฮะให้ยิ่งสูงไปยิ่งดีท่านมันจะดก
เหรอพอมันจะดกเหรอเราจะเก็บลูกมันได้ไง
โอ้ไม่ต้องเก็บเลยท่าน พอมาทุกคนเลยถ้ามาเห็นพี่ชายสูงๆอ่ะ บอกโอ้โหแล้วมันจะเก็บยังไงล่ะคุณไปปลูกให้มีก่อนเดี๋ยวผมจะบอก
ไอ้นี่ขึ้นไปต้นไม้มันสูงมากเลยนะ
สูงแล้วยิ่งสูงยิ่งดกแล้วผมเอาสแลนรองข้างล่างฮะสแลนเอาไว้เคียงเอวเนี่ยไม่เปื้อนดินไม่ต้องเขาร่วงมาเป็นพวงๆเลยไม่แตกสักเม็ด
สแลนสูงประมาณเอว
ครับ
โอ้โหบางหงสุกคาต้นเหลืองไป
เอารอบปกเลย ต้องตามขึ้นไปเก็บเลยมาเป็นพวงไม่เคยแตกเลย
แล้ววงกว้างไหม
ก็เท่ากับที่ พุ่มเป็นไทยอยู่ครับ โอ้ไม่ไปไหนเลยเปื้อนดินก็ไม่เปื้อน
โอ้สุกเต็มที่เลยกระรอกไปไหน
อันนั้นก็เฮิมนั่นน่ะก็เฮิมนั่นน่ะ
โอ้กระรอกมีเยอะท่านไก่ป่ายังมีเลย
โอ้นี่อะไรเนี่ย กล้วยอะไรเนี่ย
เงียบไก่ป่า
ลูกเบลอเลย
ไอ้นี่ ตัวนี้จะบ่งบอกถึงความ
มันมีหลายตัว
มั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน
ก่อใหญ่
มีทุเรียนมี
เนี่ยตัด
ไก่ป่าเหรอ
ตัดไปเครือแรกแล้วก็มีออกรอบเลย
ไก่ป่าเหรอเอาไก่ป่าก็สบายเธอก็เชื่อลงหม้อแกงได้สบาย
โอ้โห
เขาบอกชาวบ้านเขาบอกว่าผมมีผู้ย่างบอก
ท่านผมคุยว่าขนุนนะ3 ปีออกนะปีเดียวออกแล้วครับ
โอ้
เนี่ยป่าเนี้ยออกแล้ว
ออกแล้วฮะ อุตส่าห์คุยว่าเผื่อไว้3 ปีออก ปีเดียวออกมาให้เห็นแล้ว
โอ้นี่น้ำว้านี่ก็ใช้เล่นเนี่ยโหโต
นี่
หักมุก
น้ำว้านี่11 เดือนนะครับ
โอ้โห
ต้นเดียว
อันนี้หักมุกครับ
หักมุกอันเนี้ย
น้ำว้างามๆเข้าไปถวายพระท่านอ่ะ พระท่านฉันรุ่นแรกแล้วก็ไม่ได้ฉันเลย
โอ้ยหักมุกเหรอ
ออกรอบเลยครับ ตัดแม่เข้าไปต้นยังไงตอยังอยู่นะฮะ
ต้นแม่
เนี่ยต้นแม่ต้นกลาง
ต้นลูกต้นหลานแล้ว11 เดือน
อันนี้ลูกเขารุ่นที่2นี่รุ่นที่3
มันแทงใหม่แทงใหม่
นี่รุ่นที่3
เราต้องพยายามแต่งแล้วก็ไว้สำรองไว้
อันนี้ก็เขาดีตรงที่เราทำหลุมใหญ่ แล้วก็โหสัมพันธ์ดินปลูกท่านถักบุญ เอามายาลาบมาปล่อยที่นี่
ไอ้ยา
คนจน
มันมากับดินปลูกอ่ะ
ของคนรวยเขาก็ไม่ให้ใช้ <laughs> เขาขายหมด นี่ฮะ
ไปทางไหน
เนี่ยท่าน ปีเดียวฮะออกลูกแล้ว
ปกติตั้ง3 ปี
โอ้ยต้นน้อยเดียว
มี
ปีเดียว
โชว์ได้เลย
ต้นน้อยเดียว นึกว่าต้นโตต้นใหญ่
กินกับแจ่วได้นั่นน่ะ
ลูกครับ
โอ้ยหำบักมี่
ไม่ใช่ฮะอันนั้นสามันเล็กกว่านี้ฮะร่วงไปหมดละเขาเรียกว่าถ้าภาคกลางเขาจะเรียกว่าสา โอ้อันนี้แน่นละอันนี้รัด แล้วผมคุยให้ท่านฟังบอก3 ปีจะได้กินลูก
เด้หมักอันนั้นเด้น่ะหมักหุ้มมันเองน่ะ
โอ้ยเยอะแยะมังหุง มังหุงมันลาดมันต้องกวง
ลุงก็ต้นน้อยๆนั่นน่ะผักบักง่ายเลย
ไม่รู้จะกินอะไร
นี่แหละ
มันหลายมันหลวงโพด พูดนะ มักอีหุม
พูดถึงสวนทุเรียนที่ว่าเขาจะประกาศขายนะครับคุณไม่ผลเข้าไปดู
อยากเห็น
มันสู้โลกไม่ไหว
มะละกอที่ตลอดเจาะนกเจาะมีไหม
นี่ผมเพิ่งปลูกครับทุเรียนเพิ่งปลูก
ล้างมือ
แต่ว่าผมเห็นดินที่ท่านมากองไว้นะผมอยากได้
ทำไมอ่ะ
ล้างมือถ้าไม่มีอะไรล้าง
ปลูกทุเรียนดีจังเลย
นี่ดูที่ในบักอีหุม ใช่ทิ้งขว้างโอ้โหบักอีหุมเนี่ยดู
โอ้ยทางโน้นเยอะกว่าทางนี้อีกฮะไม่มีคนกิน อันนี้ของอินเดียนะซึ่ง นี่ของอินเดียมาจากประเทศอินเดีย
งั้นไม่ต้องไปอินเดียนี่เห็นนี่ก็เห็นอินเดียแล้วอ่ะ
ท่าน อาดินดอนน่ะเขาใครฝากอาดินดอนมาไม่รู้
ต้นไหนเยอะแยะเลยทิ้งเดี๋ยวแก่หมดแล้วนี่ก็แก่แล้ว
ไม่ใช่ไม้ร่มเอามาเหรอ
เฮ้ยไม้ร่มเขาก็มาทำเป็นโชว์ โชว์น้อยๆ
ต้นละ50เลย โอ้ยอันนี้มันทำไมอุ้มอย่างนี้
เนี่ยเดินเหยียบมันนะนี่มะเขือ
หวงพันธุ์เนี่ย
เขือ
ป้ายนี้มา
ไปเดินเหยียบนี่ มันหนัก
โอ้ มันตกไงมันหนัก ทิ่มดินเลย
ทิ่มเลยเนี่ยหนัก
อันนี้
สามหน่วย
เฮ้ยนี่ต้นอะไร โอ้โห
ไอ้ผลอันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้แขกได้รับเชิญ
ลาดอะไร
นั่นแหละ ท่านของท่านถักบุญแล้วฮะมันจะลาบ
เดี๋ยวมันขยายนะเนี่ย
ของแถม
โอ้โหทั่วสวนหมดเลย
ต้นเดียวเนี่ย โอ้ยังมีอีกเยอะนั่นนี่เยอะตัวเล็กๆนี่
จัดการไม่งั้นเลยเสร็จแน่เลย
ผักหวานเหรอเนี่ย
เนี่ย
มี
มาปังหรือเปล่า
ชมพู่น้ำดอกไม้
เฮ้ยเนี่ยอะไรต้นอะไรเนี่ย
พ่อไม่พอนะนี่อะไรเนี่ย
มาปิ้ง
นี่
ลำดวนศรีสะเกษศรีสะเกษ
เนี่ยต้นเนี่ย
เขียวๆเนี่ย
ศรีสะเกษต้นศรีสะเกษ
ลำดวนไม่ใช่นี่ตัวนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ตัวนี้ก็ได้
นะมันดาดนะ
ตัวนี้ก็ได้เอา
นี่มันดาดนะ
โอ้ นี่ทั่วไปเลยในตัวเหลืองเลย
มันดาดนะแต่มันดาดเนี่ยเจ็บนะเนี่ย
หนอนสีทองแล้วเนี่ยสีทองแล้วเนี่ย
โอชินเมโจได
เมโจได
นี่แต่มันดาดเนี่ย
ต้องเล่นนะต้องเล่นนะ โอ้หนอนจะไปจับมันแรง
นี่
ชาเขียว
หนอนบุ้งแก้ว
นี่ไงคะนี่ไงคะ
แบ่งกันแบ่งกันกิน
น่ารักด้วยน่ารักด้วย
ไม่เป็นไรแล้วมันกินไม่หมดหรอก
นี่
เดี๋ยวมันก็เป็นกระเบี้ย นี่ก็เป็นลูกแมงกระเบี้ย
เอาไปไหนต่อตามไม่พ้น
ไปเอาละหมดแรงแล้ว
น่ะจะโชว์อันเดียวว่าครูเหนื่อยแล้ว
เพราะครูหันหน้ากลับแล้ว
อันนี้แจกเหรอ
ฮะ
โอ้ยต้นผักขานี่ทำไมมันอย่างเงี้ย
กำลังแตกกำลังแตก
แตกที่ไหนมันเหลียงหมดแล้ว
ไปแล้วเก็บไม่น้ำ
ข้าวโมงฮะ
เนี่ย
ครับ
ข้าวโมง
เนี่ยผมปลูกเข้าถังแล้วที่กำแพงเพชรแล้วลูกชายขายหมด
สวนนี่มันสนุกนะ
20 ปีได้ไหม
ผมเลยมาปลูกใหม่ จะใช้
หวดขา เขาเรียกมาหวดขา ฮะ
ชื่อป้ายตับใสปลายหมวนแปลว่าอะไร
นั่นสิ ไม่รู้ ไม่ใช่ ตับใส ลายมวล โอ้ยตับ
จะอ่านตับมาต้นครับ
อ๋อ
ต้นใสปลายหมวน
ก็แม่ไม่ทหารอากาศไม่มีหัวไม่โทร ใครก็อ่านตับไปสิ
นอนหนูไม่มี
ไปก่อนนะ แป้งอยู่กับตาเลยนะ ฝากไว้ให้ตาเลี้ยง เลี้ยงไม่ไหวตาส่งกลับเลย